สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้ในเรื่องของนาฏยศัพท์และภาษาท่าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คงจะต้องถึงเวลาที่เราจะต้องนำความรู้เหล่านั้นมาทำท่าทางให้เป็นบทเพลงกันดีกว่านะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาพูดในเรื่องของบทเพลงกันก่อน ซึ่งบทเพลงแต่ละบทเพลง นักเรียนสามารถแยกได้ไหมคะ ว่าเพลงแต่ละเพลงต้องการสื่อถึงความรู้สึกอะไรบ้าง เพลงแต่ละเพลงนะคะ ก็จะสื่อถึงความรู้สึกที่แตกต่างกันนะคะ ครูจะลองยกตัวอย่าง เพลงให้นักเรียนได้ฟัง และนักเรียนลองพิจารณาดูนะคะ ว่าเพลงนี้เขาต้องการสื่อถึงความรู้สึกอะไรค่ะ นักเรียนได้ฟังแล้วนักเรียนคิดว่าเพลงที่ได้ยินเขาน่าจะบ่งบอกถึงความรู้สึกอะไรคะ แน่นอนค่ะ ถ้าเสียงมาในแนวแบบนี้นักเรียนก็คงจะต้องตอบถูกกันอย่างแน่นอน เสียงนั้นก็บ่งบอกถึงความเศร้านั่นเองค่ะ เรามาลองฟังอีกบทเพลงกันนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะ จากบทเพลงที่เราได้ฟังไป ทำนองแบบนี้ จะบ่งบอกถึงความรู้สึกตื่นเต้นนั่นเองค่ะ และถ้าเป็นทำนองต่อไปนี้จะให้ความรู้สึกอย่างไรเอ่ย นักเรียนได้ฟังทำนองนั้นแล้ว นักเรียนรู้สึกอย่างไรบ้างคะ เสียงแบบนี้นักเรียนน่าจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ ตามภาพยนตร์ต่างๆ ทำให้เราเกิดความรู้สึกกลัวนั่นเองค่ะ และถ้าเป็นเสียงแบบนี้ หลังจากที่เราฟังทำนองไปแล้ว นักเรียนรู้สึกอย่างไรบ้างคะ แน่นอนค่ะ ถ้าทำนองลักษณะเร้าใจแบบนี้ ก็จะทำให้เรารู้สึกฮึกเหิมมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงจังหวะทำนองเพลงที่ทำให้เรารู้สึกฮึกเหิมค่ะ แต่เราจะเข้ามาสู่การแสดงในรายวิชานาฏศิลป์ในครั้งนี้นะคะ เราจึงจะมาพูดถึงบทเพลงที่ทำให้คนไทย หรือว่ามนุษย์รู้สึกฮึกเหิมนั่นเองค่ะ บทเพลงหรือว่าทำนองเหล่านั้นนะคะที่นักเรียนได้ฟังมา ทำให้เกิดเพลงในประเทศไทยของเราค่ะ นั่นก็คือเพลงปลุกใจนั่นเอง เพลงปลุกใจเกิดขึ้นมานานแค่ไหนแล้ว นักเรียนเคยได้ยินเพลงปลุกใจบ้างหรือเปล่าคะ ถ้าใครบอกว่าไม่เคยได้ยิน นักเรียนจะต้องลองฟังเพลงนี้ก่อนนะคะ
เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน แล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา เราจะทำอย่างซื่อตรง ขอแค่เธอจงไว้ใจและศรัทธา แผ่น
คุณครูคิดว่าถ้าเป็นบทเพลงนี้นักเรียนต้องเคยได้ยินกันอย่างแน่นอน บทเพลงนี้ก็จัดอยู่ในเพลงปลุกใจได้เหมือนกันนะคะ เพราะเพลงปลุกใจจะเป็นเพลงที่มีเนื้อหา มีจุดมุ่งหมาย เพื่อปลุกจิตสำนึกของคนไทยนั่นเองค่ะ ทำให้รักชาติ รักหมู่คณะ มีความสามัคคีและเสียสละ เพลงปลุกใจส่วนใหญ่จะทำให้ผู้ฟังรู้สึกฮึกเหิม เร้าใจ และพร้อมที่จะลุกขึ้นมาต่อสู้ หรือมีกำลังใจขึ้นนั่นเองค่ะ เพลงปลุกใจไม่ได้เพิ่งมีนะคะนักเรียน แต่เพลงปลุกใจมีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 6 หรือในช่วงพ.ศ. 2453 แล้วล่ะค่ะ โดยในยุคแรกๆนะคะ เพลงปลุกใจก็จะมีวิวัฒนาการเพื่อแสดงให้ผู้ฟังนะคะ ได้เกิดความรู้สึกเสียสละเพื่อชาติค่ะ แต่ในยุคแรกๆนั้นนะคะ เพลงปลุกใจเนี่ยยังไม่แพร่หลาย เพราะวิวัฒนาการของเพลงสากลเนี่ยยังไม่เป็นที่นิยม และยังไม่ทันสมัยเท่าในปัจจุบัน ทำให้เพลงปลุกใจในสมัยก่อนนะคะ ช่วงยุคที่1จะอยู่ในการแสดงละครปลุกใจมากกว่าค่ะ พอมาถึงยุคที่2คือช่วงพ.ศ. 2468 ถึง 2500 เป็นช่วงที่ประเทศไทยกำลังเปลี่ยนการปกครองเข้าสู่ระบอบประชาธิปไตยทำให้เพลงปลุกใจมีเนื้อหาค่อนข้างปลูกฝังในเรื่องของความรักชาติค่ะ และจังหวะทำนองก็จะเป็นจังหวะลักษณะของการเดินแถวนั่นเองค่ะ ลักษณะของการเดินแถวเป็นอย่างไรคุณครูอยากให้นักเรียนได้ลองฟังดูนะคะ นี่ก็เป็นลักษณะของทำนองเพลงที่มักจะใช้ในการเดินแถวก็เป็นที่นิยมในช่วงวิวัฒนาการเพลงปลุกใจในยุคที่2นั่นเองค่ะ แต่พอมาถึงยุคที่3ช่วงพ.ศ. 2500 ถึง 2519 เนื้อหาของเพลงปลุกใจที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ก็จะเปลี่ยนแปลงไปนะคะ จะเป็นเนื้อหาที่ต้านภัยคอมมิวนิสต์ค่ะ ให้เห็นถึงความสำคัญของการอยู่ร่วมชาติเดียวกัน โดยจะไม่นิยมเน้นจังหวะเร็วแล้วนะคะ ก็จะมีเพลงที่มีจังหวะช้าด้วย เพื่อสร้างความคิดจิตสำนึกให้กับคนไทยนั่นเองค่ะ เรามาลองฟังเพลงปลุกใจในยุคที่3กันนะคะ ว่ามีลักษณะทำนองเป็นอย่างไร
ท้องถิ่นแหลมทองเหมือนท้องของแม่ เกิดถิ่นเดียวกันแท้เหมือนแม่เดียวกันใช่ไหม
นี่ก็เป็นลักษณะเพลงปลุกใจในยุคที่3นั่นเองค่ะ ลองมาฟังอีกสักเพลงหนึ่งนะคะ
คนใดใช้เชื้ ไทยอยู่ กายก็ดูเหมือนไทยด้วยกัน ได้อาศัยโพทองแผ่นดินของราชันแต่ใจมันยังเฝ้าคิดทำลาย คนใดเห็นไทยเป็นทาส ดูถูกชาติเชื้อชนถิ่นไทย แต่ยังฟังทำกินก็โกยสินไทยไปเหยียดคนไทยเช่นทาสของมัน หนักแผ่นดิน หนักแผ่นดิน คนเช่นนี้เป็นคนหนักแผ่นดิน
และนี่คือตัวอย่างบทเพลงปลุกใจในยุคที่ 3 นั่นเองค่ะ นักเรียนจะสังเกตว่าก็ไม่เน้นจังหวะไปในทางเดินแถวมากเท่าไหร่แล้วนะคะ ก็มีความพัฒนาทางด้านดนตรีมากขึ้นค่ะ และนักเรียนสงสัยไหมคะ ว่ายุคที่ 3 ที่บอกว่ามีเนื้อหาต้านภัยคอมมิวนิสต์ แล้วคอมมิวนิสต์คืออะไร คอมมิวนิสต์ก็จะเป็นการปกครองในแบบลัทธิที่มุ่งให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นสิ่งสาธารณะ ก็คือไม่ให้สิทธิ์ในการเป็นเจ้าของหรือทำมาหากิน เพื่อความเจริญรุ่งเรืองในส่วนบุคคลทำให้ผู้คนน่ะออกมาต่อต้านนะคะ เพราะเป็นลักษณะของการจำกัดเสรีภาพทางเศรษฐกิจนั่นเองค่ะ และในยุคที่ 4 นะคะ ในช่วงพ.ศ. 2520 ถึง 2538 ในยุคที่ 4 นี้ เพลงปลุกใจจะสะท้อนสภาพสังคม ปัญหาสังคม และเพลงปลุกใจที่รักษาไว้ซึ่งวัฒนธรรม หรือสิ่งที่เมืองไทยมีนั่นเองค่ะ เพลงปลุกใจในยุคที่ 4 จะมีจังหวะหลากหลาย ในรูปแบบเพลงป๊อป เพลงร็อก เพลงเพื่อชีวิตก็ได้นะคะ เรามาลองฟังเพลงปลุกใจในยุคที่ 4 กันนะคะ ว่ามีวิวัฒนาการเป็นอย่างไรบ้าง
Made in Thailand แดนดินไทยเราเก็บกันจนเก่าเรามีแต่ของดีๆมาตั้งแต่ก่อนสุโขทัยมาลพบุรีอยุธยาธนบุรียุคสมัยนี้เป็นกทม
นี่ก็จัดเป็นเพลงปลุกใจได้ในเรื่องของความรู้สึกนะคะ พอเมื่อถึงยุคที่ 5 ของเพลงปลุกใจ ช่วงพ.ศ.
2539 ถึง 2554 เพลงปลุกใจก็จะกระตุ้นการปลุกจิตสำนึกให้คนไทยทุกคนได้ช่วยเหลือเกื้อกูลกันค่ะ เพราะในช่วงนั้นนะคะ ก็จะเป็นช่วงที่ประเทศไทยมีวิกฤตต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสภาพเศรษฐกิจสังคมต่างๆค่ะ โดยมีแบบอย่างที่ดีจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 โดยเพลงปลุกใจในยุคที่ 5 นี้นะคะ จะมีจังหวะที่หลากหลาย นิยมร้องเป็นกลุ่ม บางครั้งก็ร้องแบ่งท่อนกัน ลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะ
บุญของแผ่นดินไทยพ่อหลวงบันดาลให้ที่ในยุ้งช้างมีข้าว น้ำรินดินดีใครเล่า ทุกใดเหินไปบรรเทาด้วยพระบาท เกือบศตวรรษ ถ้านำไทยทั้งชาติพ้นภัย
แผ่นดินถิ่นเมืองทองผ่านพ้นโพยภัยเนืองนองพระทรงคุ้มครองไทยไว้ พระเป็นพลังแผ่นดิน สมานพลังชีวินของชนชาวไทย
นี่ก็เป็นตัวอย่างเพลงปลุกใจ ในยุคที่ 5 นะคะ เพลงปลุกใจเนี่ยจะถูกแบ่งในเรื่องของความรู้สึกของเพลงนะคะ ถ้าเพลงใดที่ทำให้รู้สึกฮึกเหิม หรือว่าทำให้รู้สึก รักชาติ ก็จะจัดเป็นเพลงปลุกใจนั่นเองค่ะ และมาถึงยุคสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือวิวัฒนาการเพลงปลุกใจในยุคที่ 6ก็จะเป็นช่วงพ.ศ. 2557 ถึง 2560 หรือเราจะเข้าใจว่าถึงปัจจุบันก็ได้นะคะ โดยเนื้อหาในยุคนี้ก็จะเป็นประเภทแก้ไขความขัดแย้ง ความแตกแยกในสังคมไทยนั่นเองค่ะ จังหวะก็จะเป็นทำนองตามสมัยนิยมแล้วนะคะ มักจะร้องซ้ำไปซ้ำมาเพื่อให้ติดหูนั่นเองค่ะ ตรงนี้นักเรียนก็คงจะคุ้นเคยกับเพลงคืนความสุขให้ประเทศไทย ของคณะรักษาความสงบแห่งชาตินั่นเองค่ะ แล้วนักเรียนรู้ไหมคะว่าถ้าหากทำการแสดงเพลงปลุกใจ เราจะใช้ผู้แสดงแบบใดได้บ้าง เราสามารถใช้ผู้แสดงเป็นผู้หญิงทั้งหมด เป็นผู้ชายทั้งหมด และ ใช้ชาย สลับกับหญิงก็ได้นะคะ ถ้าหากว่าเราได้รับมอบหมายให้แสดงเพลงปลุกใจ นักเรียนรู้ไหมคะว่าเราสามารถแต่งกายแบบใดได้บ้าง การแสดงเพลงปลุกใจ เราจะแต่งกายให้เหมาะสมกับบทเพลงนะคะ โดยมีตัวอย่างดังนี้นะคะ เราอาจจะแต่งกายเลียนแบบทหารโบราณ โดยผู้หญิงจะสวมเสื้อแขนกระบอกแขนยาว ห่มผ้าตะเบงมาน นุ่งโจงกระเบนรวบผม สำหรับการห่มผ้าแบบตะเบงมาน ก็จะเป็นการพาดผ้าไขว้ด้านหน้า และผูกโบไว้ที่ท้ายทอยนั่นเองค่ะ ส่วนผู้ชายก็จะสวมชุดทหารโบราณสีแดง แขนยาว นุ่งกางเกงขายาวครึ่งแข้ง มีผ้าคาดเอว สวมหมวก ส่วนอุปกรณ์ประกอบการแสดงดังที่นักเรียนเห็น ก็จะถือตามความเหมาะสมของบทเพลงนั่นเองค่ะ หรือเราจะเปลี่ยนมาแต่งแบบนี้ก็ได้นะคะ ในแบบผู้ชายก็สามารถแต่งแบบทหารโบราณได้อีกแบบ อาจจะสวมเสื้อกั๊กแบบนี้ ลายตะกรุด หรือว่าลายสักยันต์ นุ่งโจงกระเบนเหนือเข่านั่นเองค่ะ หรือจะแต่งแบบอื่นๆก็ได้นะคะ เช่นสวมเสื้อแขนกระบอกนุ่งโจงกระเบน เหมือนกันทั้งชายและหญิง การแต่งกายของเพลงปลุกใจไม่ได้กำหนดตายตัวนะคะ สามารถแต่งได้ตามความเหมาะสม โดยยึดเป็นเอกลักษณ์แบบไทยนั่นเองค่ะ เนื้อหาในวันนี้จะพูดในเรื่องของเพลงที่บ่งบอกถึงความรู้สึกและกระตุ้นให้ผู้ฟังเกิดความรู้สึกต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเศร้า กลัว หรือแม้กระทั่งรู้สึกปลุกใจให้เกิดความรักชาติ ในสัปดาห์หน้าเราจะนำเพลงเหล่านี้ไปใส่ท่าทาง ซึ่งเราจะเรียกว่าภาษาท่าประกอบเพลงปลุกใจนั่นเองค่ะ ขอให้นักเรียนเตรียมตัวมาให้พร้อมนะคะ แล้วเราจะมาดูกันว่าคุณครูเตรียมเพลงอะไรให้นักเรียนได้ใส่ท่าลงไปนั่นเองค่ะ แล้วพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ